สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีมากนะครับ ช่วงเย็นก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เราจะมาดูที่เขาทำกิจกรรมอะไรวันนี้
ถ้าจับมันจะเคืองๆมาเลย
ข้างขวาเนี่ย
ข้างขวา
อ๋อ
ข้างขวา
ร้าวลงเข่าไหม
ลงมาถึงตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เออ
อืม
มันจะปวดเป็นเส้นมา
ใช่ใช่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนตรงสันหลังเลยครับ
ใช่
อืม
มันจะปวดลงมาตามเส้น
ถ้าตาเอียงอย่างเงี้ยจะสบายไหมจะรู้สึกสบายขึ้นไหม
เป็นบางครั้ง
เออ
เป็นบางครั้ง
ถ้าเราเอียงอย่างเงี้ยเหมือนมันหนีเส้นประสาทตัวเนี้ย
โอ
รู้สึก
อื้ ม
ตาก็
บางทีเราไปนวดเนี่ยมันไม่ได้หายนะ
ไม่หาย
มันรู้สึกมาจากเส้นประสาท
ไม่หาย
ไม่หายไม่หาย
ไม่เคยมานวดเคยมาจับนวดอยู่แต่ก็ไม่
อืม อันนี้กระเทียมโทนหรือเปล่าเนี่ย
เจ็บปวด
อ๋อต้องไปดองนะเนี่ยดองน้ำผึ้งนะเนี่ย
ตาขอนั่งซ้อนท้ายได้ป่ะครับ
เออ
โอ
ถ้าตากินเข้าไปเนี่ยดองน้ำผึ้งนะ
้ย ตาเป็นยังไงครับได้เห็นว่าบ่สบายครับ
เออฟิตเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ
บ่เป็นหยังเนาะครับบ่เนาะแข็งแรงหรอ
ไม่เป็นอย่าง
เออ
ไป
แข็งแล้ว
เอาลองแลนเบิ่งให้เบิ่งดู
อ๋อ
บ่แลน
เหรอ
นี่
เออ
โอ้ยกันแลนมันก็เสียเปรียบอะ
ใช่ไหม
ได้ยินข่าวว่า
เนาะ
เออ
ตาผมว่าสิไปยามอยู่แหม่มื้อแรงแหม่
เออ
ถือลูกหลานเหย้าให้แล่นก็แล่นบัว
โอ้ยก็ธรรมดาละตาเอ้ยก็แลนให้เบิ่งให้ลูกให้หลานเบิ่งอะ
โอ้ มันก็หู มันก็หูบ่ทันลูกทันหลานเลยเนาะ
อ๋อ
<laughs>
ปกติผู้เฒ่าก็ต้องฉลาดกว่าผู้หนุ่มเลยเนาะ
โอ้ยครับผมครับแม่นอยู่ครับผมต้องเป็นผู้นำลูกหลานได้เนาะตา
อืม อ๋ออาบน้ำร้อนมาก่อนเนาะ
ฮะ
เนาะ
ใช่ไหม
ตา
ใช่
ตาตา
ตาแอดชิดแล่นให้เบิ่งเลยตาก็สิไล่ไปเบิ่งเลย
ตา
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวสักมื้อหนึงสิเข้าไปปรึกษาขึ้นบ้านใหม่เด้อ
อา
ฮะ
บ้านผมสิแล้วนี่ตามาเบิ่ง
อ๋อเหรอ
เอา
ตั้งแต่มือเกาะมือยกเสาป่าน
ไปถาม
อา
นี้ตามาเบิ่งจักเทื่อเลย
ไปเบิ่งอยู่เห็นอยู่ว่าวัน
อืม
นั่นเห็นอยู่
แล้ว สร้างบ้านแอดซิด
ใช่ไหม เออ
เออเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะ
เหรอ อา
โอ้ครับผม
โอ้
ใช่ไหม
ครับผมมันต้องพะช้าๆได้พาสองเล่ม
อ๋อโอ้โฮ
ครับแลนหนีบ่ท่านครับ
อา
ใกล้สิแล้วเหรอบ่บ้านเจ้า
อ้าว
โอ้ยใกล้แล้วแล้วเหลือแต่อันตกแต่งภายในครับผม
ครับผม
ข้างนอกเรียบร้อยแล้วครับเหลือตีวงตีฝ้าติดไอ้
อ๋อ อืม
นั่นแหละติด
ว่าจะถามพี่อ๋ออยู่ฝันดีไหมเมื่อคืนมาขึ้นบ้านใหม่เมื่อวาน
เออ
โอ้ครับผม
อ๋อ
โอ้
แต่ว่าบ้านใหม่ของชิดขึ้นมาใหม่กับจากตากามาเนาะ
มา
โอ้ยบ่มาบ่ได้แล้วครับ
อ๋อ
เขาเอื้อนกันมา
บ่มาก็สิไปอุ้มมาได้เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เขาเอื้อนกันมาลูกหลานเอื้อนกันมาเ
โอ้โฮ อื
เพ
ม
พราะว่าอย่างบ่
ราะ ว่ามาอยู่นี่มาเป็นลูกเป็นหลานแล้วเด้
เพราะว่าเขาเป็นผู้เฒ่าเขาก็
อา
เออ
มาเป็นลูกเป็นหลานมาเป็นไทบ้านกูก็
เออ
อ๋อ
อีกหน่อยเขาก็แยกหมู่บ้านแล้วนะ
โอ้ยทั้งนี้สิแยก
เออ เออ
เดี๋ยวโกเอซิเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
นั่น
โอ้โฮเป็นไง
หมู่บ้านเศรษฐีเขานะ
อ๋อ
แยกหมู่บ้านจากบ้านกกอก จากหมู่
ใช่ไหม
เอาลบรถตาลบรถมาตา
หลบแล้วอา
ฮะ
รถมาข้างหลังนะ
อา มีรถมีรออา
อะไร
รถข้างหลังมาโบ้เนี่ยบ่นะ
อา
เขาขอแอบกันเขาขอแอบกันตา
อืมอืม
ถ้ามองไม่เห็นนะนึกว่าโกหกกันแล้วนะนี่
เหรอ
เฮ้
อ๋อโอ้โฮ
บ่โกหกหรอกครับผม
ครับผม
เออ
นั่งคุยกันเล่นนะนั่งคุยกันเล่นนะ
นี่นะครับตา วันนี้นะไปดองนะไปดองนะน้ำผึ้งนะตานะ
เหลืออยู่หลังเดียวครับที่ยังไม่ได้ขึ้นบ้าน
ดองน้ำผึ้ง
เออ
นี่น่ะ
เออ ดองน้ำผึ้งนะครับแกะแล้วแกะให้เหลือแต่เนื้อนะครับไปดองนะครับ
มันแก้
โอ้โฮมันทุกอย่างเลยตัวนี้มันแก้จนยัน มะลงมะเร็งยันทุกอย่างได้หมด
โอ
มันเป็นก้ระเทียมโทน
มันเป็นกระเทียมโทนเออใช่ใช่
ถูกมันเป็นกระเทียมโทนไม่ใช่กระเทียมกลีบ
เออราคามันแพงด้วย
ราคาแพงด้วยอันเนี้ยเราแกะเอาแต่เนื้อมันอย่างเดียวเราก็ไปดองโอ้โฮสุดยอดเลยนะ
ดีตามีน้ำผึ้ง
เออน้ำผึ้งเลยน้ำผึ้งเลยนี่น้ำผึ้งเลย
หมดเท่านี้ใส่ได้กี่ขวด
เท่านี้ก็พอแล้วได้กระปุกหนึ่งฮะ
ได้ใส่น้ำผึ้งกี่ขวดขวดเดียวได้ไหม
ขวดเดียวก็พอแกะเลยนะแกะเลย
อื ม แล้ว นานเท่าไหร่เราเอามากินได้
ดองสัก
1 เดือน
10กว่าวันน่ะไม่สัก15วันอะไรประมาณเนี้ยมันก็ซึมเข้าเนื้อแล้ว
โอ้
เราก็กินทีละลูกพอ
เรา เออวัน
มันจะกินอย่ากินเยอะ
วันละ
วันละเออวันละลูกวันตอนก่อนนอนหรือเช้าเช้าแล้วก็ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ
วันละใช่ใช่ อืม
<tsk> โอ้โฮตาให้ผมพูดเลยไง
อืมผม
ความหนุ่มจะกลับมา
โอ้ <laughs> ปิ๊งเลย
ผมพูดแค่นี้เลยเออ
ใช่ใช่ใช่
อย่างงั้นเลยอ้าวกระเทียมโทนมันมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
มันตาไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นซะด้วยเพิ่งวันแรกครั้งแรกตาก็เห็น
เหรอ เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้เขามาให้ตาใช่ไหม อันนี้เรื่องจริงนะผมพูดเลยนะกระเทียมโทนเขามาดองอย่างงี้เลยจริงๆดองใส่น้ำผึ้ง
ใช่ ครับครับครับ
โอ้แล้วกินเลยนะมันใช่เลยแล้วมันจะซึมเข้าไปในเนื้อเนี่ยโอ้โฮมันจะ
ครับ ครับครับโอ้
โอ้โฮ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องถามเลย เออเอางี้เรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่
แล้วตาจะไม่มานั่งรถแบบนี้เลยเอาจริงๆผมพูดเลยเออใช่ๆอันนี้ครับตาชาญนะครับ
เออ <chuckles> เออปวดขานะปวดจริงๆปวด
แกก็ เรื่องแกก็ปวดเข่าปวดขาเนาะตามภาษาของ คนแก่ นะครับอือฮึ อะฮะ อะฮะ อ๋อนี่ก็มาดูการรำกันนี่แหละครับ โอ้โฮวันนี้รำเยอะมากนะครับ อา อ๋อ อา
เยอะมาก
เราจะเดินมาดูเลยนะครับ
กอกลูกหลานปู่ท่านจงเม
นี่นะ เยอะมากวันนี้
คุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันด
อื้อฮือ ทั้งหมู่บ้านกกอกเลยนะครับตอนนี้ อื้อฮือ อือฮึ อื้อฮือนะ โอ้โฮ เออ เออ เอาให้พร้อมเพรียงกันหน่อยนะ อา ฮะ
อีแม่เจ้าเอ็ดเผลออันนั้นแม่เจ้าเป็นเผลอ อีแม่เจ้าเป็นเผลอ
อา
ก็จะว่ามาจะล้มก็แม่นบอก
ไปเอ็ดให้เผลอลูกเขา
อืม นี่นะครับ
เสียงของหมดตึงมัน
อือฮึ
ไม่ตึงแล้วหูบ่
อืม
เออเออ
นะ รำเพื่อปู่นะรำเพื่อปู่ อื้อฮือ ถ่ายเป็นพิเศษเลย
กล้าบ่
ฮะ
มีเทเลกา กล้าบ่เด้นะ
อา โอ้โฮ
เมื่อหน้าอีกนี่ได้ว่าอย่าลำท่าสลบสเล็บพัดยังบ่พร้อมเดียว
ฮะ เออ โอ
สโลสโลเอาไหมอะเอาขวา
๊ย รำอย่าเซนะรำอย่าเซนะ
ซ้าย หน้า
นิ่งๆนะ อาโอ้โฮเป็นไงป้าจำลองเป็นไง
ถอย
สุดยอดนะ
หมุน
สุดยอดเลยนะครับนะ
ขวาแบบนี้
ป้าจำลองแห่งบ้านกกอกนะครับโอ้โฮนี่โชว์สเต็ปนะครับเต็มที่เลยวันนี้
ซ้าย หน้า
นะครับ
ถอย
เออ
เออนะ
โอ้โฮ
ต้องได้สเต็ป
เออไม่ต้องซ้อมกันมานะครับพอเข้าคิวกันเนี่ยใช้ได้เลยครับวิญญาณลงองค์อะ
บ่ได้ชอบได้
อาองค์ลงเลยตอนนี้นะครับ
แค่เขาไม่ให้ถ่ายมันคือเฮ็ดมาถ่ายเซ็กซ่ะเออไปถ่ายห้าคนนะพูนน่ะ
อา ฮะไม่ล่ะเอากลุ่มนี้เลย
กลุ่มนี้ก็ห้าคนเนาะ
เออ เอากลุ่มนี้เลย
เปลี่ยนท่าใหม่ดู
ฮะ
คือท่านี้สลบ
แล้วเปลี่ยนท่าใหม่ทำไมอะ อ๋อ เออ
ยักสลบกับท่าใหม่ท่าใหม่
อา เป็นไง
ไปทำบุญเอ้ยหมอลำใสทำบุญ
โอ้โฮ อา อา
จะทำมาแล้วแม่
ใช่ไหม
ยิงธนูเพิ่นว่าน่ะ
นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้ก่อนนะครับ กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ตีเฉย
ขอบพระคุณมากครับ